ตัวของเขามีแผลเป็นรูใหญ่2รู เลือดออกเปื้อนเสื้อผ้า เขาไม่ได้พูดอะไรมาก บอกแค่บางคนกลัวเขามาก และเขาติดอยู่ที่นี่มานานแล้ว สวัสดีครับทุกคน เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าสุดสยองขวัญของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่ไปเที่ยวล่องเรือสำราญ แต่กลับต้องเจอเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง กับเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นบนเรือ โดยผู้เล่าได้เล่าให้ฟังว่า ผมได้มีโอกาสไปล่องเรือสำราญกับเขาอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ไปไกลมากนัก และใช้เวลาเพียงไม่กี่วัน คนต้นคิดก็คือน้องสาวของผม ที่จริงแล้วน้องสาวอยากไปสวีทกับสามีวันครบรอบ แต่ลูกชายวัย5 ขวบไม่มีคนดูแล จะเอามาฝากผมที่บ้าน เจ้าหลานก็ไม่ยอมท่าเดียว เพราะว่าอยากไปเที่ยวด้วย ผมเลยต้องทำหน้าที่พี่เลี้ยงจำเป็น ติดสอยห้อยตามไปกับเขาด้วย คนบนเรือส่วนมากคือคนไทย รวมถึงลูกเรือด้วย แม้เรือจะไม่ได้ดูหรูหราหรือใหญ่โตแบบไททานิก แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกตาอยู่ ส่วนมากผมนั่งแต่เครื่องบินกับรถทัวร์ หรือไม่ก็ขับรถไปไหนตอนไหนเอง ไม่เคยเที่ยวโดยเรือมาก่อน ผมจึงตื่นเต้นเป็นพิเศษ โดยที่ไม่รู้เลยว่า บนเรือมันก็มีเรื่องน่ากลัว ไม่แพ้กับตอนขับรถบนท้องถนนเหมือนกัน ในคืนแรกของเราบนเรือเป็นไปอย่างสนุกสนาน น้องสาวผมถือว่าซื้อทัวร์ในราคากลางๆ ได้ห้องที่มีหน้าต่าง แต่ว่าไม่มีระเบียง อาจจะเป็นเพราะช่วงที่พวกเราไปกัน ยังไม่เข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวเต็มตัว คนเลยไม่เยอะเต็มลำเรือ อย่างชั้นที่พวกเราพักก็ไม่ได้เต็มทุกห้อง คิดอีกแง่หนึ่ง มันก็ได้ความเป็นส่วนตัวดี ผมให้หลานชายนอนห้องเดียวกัน หลานนอนไม่หลับ เอาแต่พลิกตัวไปมา ตอนแรกคิดว่าเพราะว่าแกติดแม่ แต่หลานบอกว่าไม่ใช่ เขาแค่ไม่ชอบที่ห้องนี้มีคนอื่นอยู่ด้วย ถามว่าคนอื่นที่ไหน เขาก็บอกว่าเป็นผู้ชาย แต่งตัวเหมือนกับคนที่คอยเอาของมาให้เรา น่าจะหมายถึงพนักงานบนเรือ หน้าตาเขาเละมาก และก็มีแผลที่น่าสงสาร ผมมองไปที่รอบๆห้อง ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่มีใครนอกจากเราสองคน ผมปลอบแกไปตามเรื่อง เพราะว่าบางครั้งเด็กก็มีจินตนาการสูง แกก็สงบลงไปเกือบชั่วโมง ระหว่างที่ผมนั่งถ่ายโทรศัพท์เล่นก่อนนอน หลานก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็พูดว่า พี่ชายคนนั้นกลับมาแล้ว พร้อมกับเสียงประตูดังคลิก แบบเวลาที่มันถูกปลดล็อก ผมสะดุ้งมองไปทางต้นเสียงโดยอัตโนมัติ ประตูเปิดออกเองช้าๆ ผมกับหลานมองหน้ากัน แล้วผมก็รีบวิ่งไปดึงประตูปิด กดล็อกอย่างแน่นหนา แล้วก็ปิดไฟนอนทันที ในวันต่อมาครอบครัวของน้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันทั้งวันจนค่ำ ส่วนผมเดินสำรวจไปรอบเรือ ในช่วงหัวค่ำคนส่วนมากอยู่ที่ห้องอาหาร ตามทางเดินเงียบสงบ ผมเดินอย่างไร้จุดหมาย พลางคิดว่ามันเงียบและวังเวงพอสมควร เมื่อปราศจากผู้คน ใครที่ทำงานอยู่บนนี้ก็น่าจะรู้สึกเหมือนกัน ระหว่างที่เดินอยู่นั้น ผมได้ยินเสียงทะเลาะกันแว่วๆ แต่จับทิศไม่ได้ว่ามาจากตรงไหน ผมหยุดฟัง เสียงดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมจึงเดินตรงไปข้างหน้า เผื่อว่าจะเจอที่มาของเสียง จนกระทั่งเห็นด้านหลังของคนสองคน ยืนอยู่ตรงหัวมุม ทั้งสองอาจรู้ตัวว่าผมยืนอยู่ จึงเดินหนีไป ผมไม่ทันได้เห็นชัดว่าเป็นใคร หน้าตาแบบไหน เห็นแค่ข้างหลัง แต่มั่นใจว่าหนึ่งคนในนั้นสวมชุดของลูกเรือ นี่คงเป็นเหตุผลที่ไม่อยากให้ผมเห็น แล้วเอาไปฟ้องหัวหน้า เมื่อพวกเขาไปแล้ว ผมเดินไปอยู่ตรงจุดที่ทั้งสองเคยยืน สะดุดตากับพื้นพรมเปื้อนเป็นหย่อมๆ มองดูคล้ายกับเลือด ผมควรตามลูกเรือให้มาดู แต่ก็ขี้เกียจ เลยเดินย้อนกลับมาทางเดิม และก็เจอกับลูกเรือคนหนึ่งที่เดินผ่านมาพอดี ผมจึงเรียกเอาไว้ แล้วเล่าเรื่องที่เห็นให้ฟัง สีหน้าของเธอดูไม่ดีนัก ได้แต่รับปากผมว่าจะไปทำความสะอาดให้ พร้อมทั้งออกปากว่าทางที่ดี ถ้าผมได้ยินเสียงทะเลาะอะไร อย่าไปดูเอง แค่แจ้งลูกเรือก็พอ ผมรับปากแล้วเดินกลับห้องตัวเอง แต่ก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อได้ยินเสียงคนคุยดังลอดออกมา เป็นเสียงหลานชายอย่างไม่ต้องสงสัย ที่น่าแปลกก็คือ แกกำลังคุยกับใคร ทำไมไม่มีเสียงตอบกลับมา ผมปลดล็อกประตู รู้สึกได้ถึงเงาวูบผ่านไป เมื่อก้าวเข้าไปในห้อง หลานหันมาบอกว่า พี่เขาขาเจ็บ แต่ตอนนี้ออกจากห้องไปแล้ว ผมซักไซ้ว่าใครบาดเจ็บ แกก็บอกอยู่นั่นแหละ ว่าพี่ผู้ชายคนเดิมที่เคยอยู่ในห้องนี้ เมื่อกี้คุยกัน เขาก็ร้องไห้ ให้ผมตามไปช่วยหน่อย ผมคิดว่าแกชักจะจินตนาการมากไปหน่อย เลยตักเตือนอย่างจริงจัง แต่ก็ดันไปทำเด็กร้องไห้อีก เมื่อเห็นว่าทำอะไรไม่ได้ ผมทำเป็นบอกว่าจะเดินออกมาดู แต่ให้แกไปอยู่กับแม่ก่อน ผมไม่อยากทิ้งแกไว้คนเดียว ผมออกเดินไม่ทันถึงไหน ก็ได้ยินเสียงวิ่งมาตามทาง พร้อมเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าแล้ว คนส่วนมากยังไม่กลับเข้าห้องพัก จึงไม่มีใครเปิดประตูออกมาดู กลางทางเดิน มีแค่ผมเพียงคนเดียว มันเป็นเสียงร้องแสดงความเจ็บปวดที่ทำผมอึ้งไปหลายวินาที ว่าควรจะทำอย่างไร วิ่งไปช่วยหรือตามคนอื่นมา ยังไม่ทันตัดสินใจได้ เจ้าของเสียงร้องก็โผล่ออกมาตรงหัวมุม ที่ผมเคยเห็นคนยืนทะเลาะกันเมื่อวาน ไฟดับพอดิบพอดี กับเสียงฝีเท้าของอีกคนดังมาตามหลัง ตอนนี้เรา3คนอยู่บนทางมืดๆ มีเพียงแสงจากภายนอกส่องเข้ามาเล็กน้อย ผมควานหาโทรศัพท์ก่อนจะนึกได้ว่าไม่ได้เอามา เงาข้างผนังเห็นเป็นคน2คนกำลังต่อสู้กัน อีกคนกำลังบีบคอ อีกคนถือของคล้ายอาวุธมีด ผมพุ่งเข้าไปห้ามท่ามกลางความชุลมุน แต่กลับคว้าได้เพียงแต่ความว่างเปล่า มันเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อผมเห็นเงาคน2คนเต็มสองตา ผมก้าวถอยหลังด้วยขาสั่นๆ เงายังคงอยู่ ชายคนแรกดิ้นหลุดและวิ่งมาทางผม ส่วนผมหันหลังวิ่งกลับห้อง ล้มไป3รอบ กว่าจะพาตัวเข้ามาในห้องได้ พอตั้งสติ ผมโทรถามน้องสาวว่าได้ยินเสียงดังโวยวายไหม น้องก็บอกว่าไม่ได้ยิน ก็เลยถามต่อไปว่า เมื่อ5 นาทีก่อน ไฟในห้องดับหรือเปล่า น้องก็บอกว่าไม่ดับ ผมมือไม้อ่อน บอกให้เอาหลานกลับมาที่ห้องได้แล้ว ความจริงก็คือ ผมอยากมีคนอยู่เป็นเพื่อน แม้ว่าจะเป็นเด็ก5 ขวบก็เถอะ ตอนผมเปิดประตูไปหาหลาน และน้องสาวที่ยืนอยู่ โถงทางเดินกลับมาสว่างจ้าเหมือนเดิม ทุกอย่างเงียบสงบราวกับสิ่งที่ผมเห็น เป็นเพียงจินตนาการของผมเพียงคนเดียว หลานบอกฝันดีแม่ แล้วเข้ามาในห้อง จู่ๆก็พูดขึ้นมาว่าอย่าร้องไห้ ผมบอกว่าลุงไม่ได้ร้อง แกตอบว่าไม่ได้บอกลุง บอกพี่ที่อยู่ในห้อง เขาร้องไห้ ผมคิดว่าวันนี้ผมเจอเรื่องน่ากลัวมามากพอแล้ว ผมจึงสั่งให้หลานห้ามพูด เรื่องคนในจินตนาการของแกอีก แกก็เถียงว่าเห็นจริงๆ ถ้าลุงไม่เชื่อ วันหลังจะบอกให้เขามาให้ลุงเห็นด้วย ความจริงผมเริ่มเชื่อเรื่องที่หลานพูด แต่ผมก็กลัว เลยไม่อยากให้แกพูดถึง ผมนอนหลับๆตื่นๆตลอดทั้งคืน คิดมากเรื่องที่ตัวเองเพิ่งเจอมา พอพลิกตัวไปอีกทาง ก็ไม่รู้สึกถึงร่างกายของหลานที่นอนอยู่ใกล้ๆ ผมรีบลุกขึ้นเปิดไฟ หลานไม่อยู่ในห้อง หายไปได้ยังไง หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ แกไม่น่าปลดล็อกประตูเป็น ผมรีบออกมาตามหาด้านนอก ครั้งนี้หยิบไฟฉายฉุกเฉินออกมาด้วย สังหรณ์ใจว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นตรงหัวมุมทางเลี้ยวแน่ๆ แล้วผมก็เห็นหลานวิ่งหายไปทางนั้นจริงๆผมร้องเรียกเสียงดัง หลานไม่ได้หันมา ผมวิ่งให้เร็วกว่าเดิมจนคว้าตัวแกไว้ได้ทัน ก่อนจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่อนุญาตให้เข้า มีป้ายบอกเอาไว้ชัดเจน มีห้องอยู่ 3-4 ห้อง ไม่เปิดให้ใช้บริการ แต่กลับมีเสียงคนทะเลาะกันอยู่ในห้องใดห้องหนึ่ง ผมรีบดึงหลานออกมา ก่อนจะเห็นว่ามือและเสื้อผ้าแกบางส่วนเปื้อนสีแดงๆ ผมไม่มีเวลาซักถาม อุ้มแกออกมาจากตรงนั้นทันที เมื่อเข้ามาในห้อง ผมถึงได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งโมโห ทั้งเป็นห่วง ที่แกหายออกไปแบบนั้น แกบอกว่าได้ยินเสียงพี่เขาร้องให้ช่วย เขาบอกว่าเขาจะตายแล้ว แกเลยวิ่งออกไป ส่วนที่เปื้อนตามตัวเป็นเลือดที่ออกมาจากตัวพี่คนนั้น เปื้อนพรมเต็มไปหมด แกหกล้มถึงได้เปื้อนไปด้วย พอจะตามพี่คนนั้นเข้าไปในห้อง ลุงก็ตามมาห้ามซะก่อน ผมรู้สึกขนลุก ไม่รู้จะทำอย่างไร ลงเรือแบบนี้ เราไม่ได้เอาพระมา เหมือนอยู่บ้านบนฝั่งอยู่แล้ว จุดแวะต่อไปก็ไม่น่าจะมีพระขาย ตอนนั้นผมมืดแปดด้าน ทำอะไรไม่ได้นอกจากนำหลานสวดมนต์ และให้หลานเล่าอย่างละเอียดว่าแกรู้อะไรมาบ้าง เพราะว่าเรื่องนี้ชักจะสมจริงสมจังเข้าไปทุกที หลานเล่าว่าผู้ชายที่แกพูดถึงบ่อยๆ เขาอยู่ในห้องนี้ แต่ไม่ได้อยู่ตลอดเวลา ตัวของเขามีแผลเป็นรูใหญ่2 รู เลือดออกเปื้อนเสื้อผ้า เขาไม่ได้พูดอะไรมาก บอกแค่บางคนกลัวเขามาก และเขาติดอยู่ที่นี่มานานแล้ว อยากจะขึ้นฝั่ง แต่ไปไม่ได้ เขาชอบร้องไห้ เจอเมื่อไหร่ก็ร้องไห้ ส่วนตอนที่หลานวิ่งตามออกไปจนถึงโซนห้ามเข้าเมื่อกี้ พอวิ่งไปจนถึงหลานก็เห็นคนเพิ่มอีกหนึ่งคน เป็นผู้ชายเหมือนกัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นเงาอีกเงา ที่ผมเคยเห็นตรงทางเดินตอนไฟดับแน่ๆ ฟังจากที่หลานพูด ถ้าไม่ใช่การแกล้งกันเล่น ก็ต้องเป็นการฆาตกรรมบนเรือ ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้จะเป็นไปไม่ได้ เพียงแต่มันจะถูกปกปิดเอาไว้ได้ดีแค่ไหน เพื่อไม่ให้เสียหายกับภาพลักษณ์ของบริษัทก็เท่านั้นเอง ยิ่งเป็นการตายของลูกเรือด้วยแล้ว ก็ยิ่งกลายเป็นว่า เรือลำนี้ไม่มีความปลอดภัย จึงต้องปกปิดเอาไว้ ตอนนี้ผมได้แต่กำชับหลานว่า ต่อไปนี้ห้ามวิ่งไปไหนคนเดียว ถ้าได้ยินเสียงต้องบอกลุง แกก็สัญญา แต่ก็ขอให้ผมสัญญาเหมือนกันว่า ต้องช่วยพี่ชายคนนั้นให้ได้ คืนนั้นผ่านไปอย่างเรียบร้อย ผมเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับน้องสาว แกอาสาจะสืบจากคนบนเรือมาให้ ที่น่าแปลกก็คือ หลังจากถามทั้งตรงๆและอ้อมๆไม่มีใครพูดเรื่องผี ต่างตอบบ่ายเบี่ยงกันหมด แต่น้องผมเห็นท่าทางของพวกเขาหวาดกลัว ลุกลี้ลุกลนผิดปกติ น้องปักใจเชื่อว่าต้องมีอะไรในกอไผ่แน่นอน และจะหาทางสืบมาจนได้ ช่วงค่ำของวันนั้น ทุกคนไปกินอาหารด้วยกัน ผมแยกออกมาเดินสำรวจคนเดียว ตั้งใจว่าครั้งนี้เป็นไงก็เป็นกัน ถ้าจะเห็นก็เห็นไปเลย ตอนนั้นเดินเลยมาจนถึงหัวมุมที่ชอบเห็นอะไรแปลกๆบ่อยๆวันนี้ก็เห็นคนคนหนึ่งเลี้ยวผ่านไป ผมตามไปห่างๆแน่ใจว่ายังไงก็คน ไม่มีรอยเลือดหยดตามหลัง เสื้อผ้าสะอาดสะอ้านดี เธออยู่ตรงโซนห้ามเข้า มองไปมองมา เธอคือผู้หญิงที่ผมเคยแจ้งเรื่องรอยเปื้อนบนพรม เธอหยิบของออกมาจากถุง มันคือธูปหนึ่งดอก จากนั้นก็ยกมือพึมพำ แล้วปลดโซ่กั้นเข้าไปด้านใน ปลดล็อกห้องหนึ่งที่ถูกปิดตายเอาไว้ เธอหยุดอยู่หน้าห้อง จุดธูปด้วยท่าทางหวาดกลัว ปากยังพึมพำไม่หยุด พอธูปไหม้ไฟแล้ว ประตูก็เปิดออกเอง แล้วเธอก็เดินเข้าไปในห้อง ผมถอยกลับมายืนหลบมุมเพื่อรอเธอประมาณ5 นาที เธอกลับออกมาด้วยใบหน้าซีดเผือด เหมือนคนกำลังจะเป็นลม ผมตรงเข้าไปถามทันที เธอบ่ายเบี่ยง จนผมบอกว่าเห็นจุดธูปอยู่เมื่อกี้ จะไม่มีอะไรได้ยังไง เธอยอมรับออกมาหน่อยหนึ่งว่า ต้องบูชาเจ้าที่ตามปกติ ด้วยความที่เรือลำนี้เจ้าของเป็นฝรั่ง เลยไม่ได้สร้างหิ้งไว้เป็นกิจจลักษณะ ต้องเอาห้องที่ไม่ได้ใช้แล้ว มาทำเป็นห้องเหมือนห้องพระแทน ตอบเสร็จ เธอก็ขอตัวเดินออกไป ผมจะถามอีก แต่เธอทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ผมเลยต้องปล่อย ตอนเดินกลับห้อง ผมเพิ่งนึกออกว่าไหว้เจ้าที่อะไรใช้ธูปดอกเดียว นี่มันใช้ไหว้ผีไม่ใช่เหรอ คืนนี้น้องบอกว่าจะดูลูกเอง ผมเลยนอนคนเดียว มันก็รู้สึกแปลกๆ อยากจะถามหลานว่า ผู้ชายคนนั้นอยู่ในห้องหรือเปล่า แต่ก็กลัวน้องสาวกับสามีเขาจะหาว่าผมบ้า แล้วพาลูกเขาฟุ้งซ่านไปด้วย ผมพยายามข่มตาหลับ แต่ใจที่มันกลัวอยู่แล้ว จะให้นอนหลับก็คงจะยาก สรุปผมพลิกไปพลิกมาหลายชั่วโมง จนไปได้ยินเสียงวิ่งตรงทางเดินด้านนอก ถึงได้ตื่นตาตั้งขึ้นมา เสียงวิ่งและเสียงตะโกนเหมือนที่ผมได้ยินวันไฟดับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมลุกขึ้นนั่ง ยังไม่ทันจะเปิดไฟ ประตูห้องของผมก็เหวี่ยงเปิดเอง มีเงาวูบวาบของคนสองคนพุ่งเข้ามา ผมก็ถัดตัวหนีจนชิดมุมเตียง เมื่อเห็นเงาสองคนกำลังยื้อแย่งมีดกัน เสียงทะเลาะก็ยังดังกันอยู่ จับใจความไม่ได้เลยว่าพูดอะไรกัน มีแค่เสียงร้องขอชีวิตที่ดังชัดเจน จากนั้นผู้ชายอีกคนก็โดนจ้วงแทงหลายครั้งจนล้มลงกับพื้น ผมพยายามคลานลงจากเตียงไปช่วย แต่เขาหาทางคลานออกจากห้อง แล้วคนแทงก็ตามออกไป ผมเปิดไฟด้วยมือไม้ที่สั่น ในห้องมีรอยเลือดกระเซ็นติดผนัง แต่เป็นรอยคล้ำมาก เหมือนเปื้อนมานานแล้ว ผมวิ่งออกไปนอกห้อง พร้อมกับโทรแจ้งลูกเรือ ก่อนจะวิ่งตามเสียงของสองคนนั้น ไปจนถึงเขตห้ามเข้า เสียงของพวกเขาดังอยู่ในห้องที่ลูกเรือสาวเข้าไปจุดธูปบูชา ผมกำลังจะเดินเข้าไป แต่ก็มีมือมาแตะที่ไหล่ทำให้ผมสะดุ้งสุดตัว เขารีบดึงผมออกมาจากตรงนั้น บอกว่าถ้าไม่อยากเห็นภาพที่จะจำติดตาไปทั้งชีวิต ให้ผมกลับห้องไปซะ เมื่อเข้ามาในห้องแล้ว ลูกเรืออีก3คนยืนรออยู่ ทุกคนขอโทษผม แทบจะก้มกราบ ผมบอกว่าไม่สนใจเรื่องอื่น นอกจากความจริง ให้เล่ามาให้หมด แล้วก็อย่าโกหก ผมแน่ใจว่ามันต้องเป็นผี ไม่ใช่คนแน่นอน ระหว่างซักไซ้อยู่นั้น น้องผมมาเคาะห้องพร้อมกับหลาน น้องบอกว่าลูกไม่ยอมนอน ผวาขึ้นมากลางดึก เอาแต่พูดว่าพวกเขาทะเลาะกัน พี่ผู้ชายโดนแทง แม่ไปช่วยเขาหน่อย พอน้องผมไม่เชื่อ บังคับให้แกนอน แกบอกให้พามาหาลุง ลุงจะเชื่อ ผมเลยบังคับให้พวกเขาเล่าความจริงมาเลยทีเดียว แต่ให้หลานกลับไปอยู่กับพ่อของเขาก่อน เรื่องของเรื่องก็คือ มีคนตายจริง ทั้งสองเป็นลูกเรือบนเรือลำนี้ คนฆ่าทำงานบนเรือมาหลายปี เมื่อก่อนการท่องเที่ยวบูมมาก บางปีเขาขึ้นฝั่งไม่กี่ครั้ง อยู่ทะเลนานเริ่มมีผลกับจิตใจ บวกกับปัญหาทางบ้านโทรมาขอเงิน เมียก็นอกใจ ทำให้เขาเริ่มป่วย แต่ไม่ยอมบอกใคร จนวันหนึ่งผู้ตาย คือน้องผู้ชายที่โดนฆ่า เขาลงเรือมาทำงาน แล้วดันมาชอบผู้หญิงคนเดียวกัน ทั้งสองจึงทะเลาะกัน จนถึงขั้นจุดแตกหัก เอามีดมาไล่แทง วิ่งไล่กันไปตามทางเดิน แล้วน้องผู้ชายก็เข้ามาแอบในห้องนี้ แต่ก็โดนตามเข้ามาแทงอยู่ดี โดนแทงไปหลายแผล น้องพยายามเอาชีวิตรอด วิ่งไปอีกฝั่งของห้องพัก แต่ก็โดนแทงจนตาย กลายเป็นวิญญาณเฮี้ยนในห้องนั้น ส่วนคนแทงเกิดจิตหลอน แทงตัวเองตายตาม สี่ห้องฝั่งนั้นจึงต้องปิดตาย เพราะต่อให้ไม่เห็นผี แต่ลูกค้าก็จะได้ยินเสียงตอนฆ่าอยู่ดี ปกติคนนอนห้องผมจะไม่ค่อยเจออะไร เพราะเป็นห้องที่แทงกันบาดเจ็บ อย่างไม่ตาย แต่ดูเหมือนหลานผมได้มีเซนส์เห็นทุกอย่างชัดเจน ผีเลยปรากฏตัวแบบจัดเต็ม เพื่อเป็นการขอโทษ พวกเขาอัปเกรดครอบครัวผม ให้เป็นลูกค้า VIP เสนอให้เที่ยวต่ออีก1 สัปดาห์ แต่บอกตรงๆ มันไม่คุ้มกันหรอก เพราะเหตุการณ์นี้มันฝังหัวผมอย่างไม่มีวันลบออก